Yes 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 yay!
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
Yes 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 yay!
I feel like every time one of my
วันนี้ออกแล้ว ได้ 14 วันมาแพ็คกระเป๋ากันเพื่อนๆ 14 วันแล้ว มา แพ็คกระเป๋ากันดีกว่า
It's getting serious now.
<coughs>
I want to make sure
วางไหนดี
making the right decisions.
เข้ามาแต่วันที่ 10
He's here because they want to be here in this
วันที่ 8 แต่เขาไม่นับ เขานับวันที่ 9 ครบ 14 วันวันที่ 22 มาถึงนี่วันที่ 8 บ่าย 2 เขาให้ออกวันที่ 22 บ่าย 4 โมงถึง 6 โมง รอไปเถอะ มาเก็บของกันดีกว่า ดูสิ เอามาเยอะเลย เพราะว่าเสื้อผ้าเตรียมมาสำหรับกักตัวโดยตรง นี่ใส่แล้ว กะว่าไม่ซักเลย ไม่ซัก ใส่อย่างเดียว เราไปซักที่บ้านแฟน เดี๋ยวบ่าย 2 โมงแฟนมารับแล้ว มาเก็บผ้ากัน มาเก็บผ้ากัน แยกผ้าไว้ อันนี้ยังไม่ใส่เลย เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้ เซอร์ไพรส์แฟนก่อน กางเกงอ่ะ ในชุดที่เขาให้ โรงแรมให้ ใส่กางเกงตัวนี้ หรือว่ากางเกงตัวนี้ดีกว่า ตัวเตรียมไว้ก่อน แล้วจะเอาใส่เสื้อผ้า ที่ซักแล้วกับไม่ซักแล้วต้องแยกออกก่อน ดูเอามาเยอะเลยอ่ะ ยังเหลืออีกเลย ยังได้อีก 14 วัน <laughs> เสื้อตัวนี้อยู่สินะ ไม่ได้ใส่เลย หมดหน้าหนาวแล้ว ต้องแยกไว้อย่างนี้ หรือว่าอันนู้นใส่อีกกระเป๋าหนึ่ง ใส่เพื่อที่ใส่แล้ว เสื้อผ้าเยอะเลย
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
Brood coming, yeah. Oh no, not yet.
Bush come and go.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah.